ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองขอนแก่นสนธิกำลังกับตำรวจท่องเที่ยวและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าค้นร้านนวดแห่งหนึ่งอยู่ในตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะได้รับการร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมพบแรงงานชาวลาวเข้ามาประกอบอาชีพและขายบริการทางเพศ เจ้าหน้าที่ทำแผนล่อซื้อนะคะและเมื่อเข้าไปตรวจสอบด้านในก็พบชาวลาววัย สิบเจ็ด ปีเป็นผู้ให้บริการทางเพศ โดยยอมรับว่าค้าประเวณีมานานกว่าหนึ่งเดือนได้ส่วนแบ่ง เก้าร้อยห้าสิบ บาทในขณะที่ผู้จัดหาได้จำนวน หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ คนดูแลร้านอ้างว่าเปิดให้บริการทางเพศมานาน สอง เดือนแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ได้แจ้ง หก ข้อกล่าวหาฐานความผิดค้ามนุษย์แก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปีแต่ไม่เกิน สิบแปด ปีเป็นธุระจัดหา ร่วมกันสนองความใคร่ผู้อื่นร่วมกันเป็นเจ้าของกิจการค้าประเวณีร่วมช่วยเหลือให้ความสะดวกคุ้มครองการค้าประเวณีร่วมกันรับคนต่างด้าวเข้าทำงานโดยที่ไม่มีใบอนุญาตควบคุมตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองขอนแก่นดำเนินคดีต่อไปค่ะ